ดีเฮ้ยเสียงเป็นไร สวัสดีค่ะทุกคน ก็ช่วงนี้ก็กำลังเต็มที่กับคอนเสิร์ตอยู่ค่ะทุกคน อยากให้ทุกคนมาดูมากๆ ถ้าเงินเดือนออกเมื่อไหร่ก็ แนะนำให้ใช้กับคอนเสิร์ตนะคะ <laughs> เพราะว่ามันคุ้มค่ามากจริงทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไป fitting ชุดคอนเสิร์ตแหละ อยากให้ทุกคนมาดูจริงๆ มันแบบดีมาก ตั้งใจสุดๆ ก็เลยช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้แบบโพสต์ story หรือแบบว่ามาไลฟ์นานนะคะ เพราะว่าไม่ว่างเลยทุกคน แต่ก็พยายามที่จะมาให้ได้เยอะที่สุด เพราะว่าทุกคนคิดถึงหนู หนูรู้ ไม่ หนูคิดไปเอง <laughs> ไฮไฮสู้ๆกับคอนเสิร์ตนะ โอเค ได้ หนูจะสู้ๆ คือหนูไม่เหนื่อยเลยทุกคน หนูชิลสบาย แล้วก็สนุกมากที่ได้ทำตรงนี้ หวังว่าทุกคนจะมากันเยอะๆ เพราะว่าคือแบบอยากให้ทุกคนเชียร์เสียงดังจริง เพราะว่าถ้าไม่ดังไม่มีแรงเต้นนะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปเรียนเลยทุกคน เพราะว่าต้องซ้อมคอนตั้งแต่ 11 โมงเช้าเต้น10เพลงรวด โหทุกคนคอนรุ่น3มันเหนื่อยมาก แบบเหนื่อยมากจริง แบบเต้นแล้วแบบเสียงแบบเสียงหัวแบบเต้นเสร็จคือเสียงหัวใจดังแบบดังแบบดังแบบลั่นหูอะสำหรับหนูนะ ช่วงนี้รุ่น3ลาเรียนยกรุ่น เอ้ยยกรุ่น ใช่ทุกคนคือมันต้องแบบลาเรียนเยอะมาก แล้วหนูก็เพิ่งสอบเสร็จแล้วผลสอบหนูออกแล้วทุกคนไวมาก หนูลอกออกแค่บางวิชา ซึ่งแบบคะแนนเลขคือหนูแบบตกใจมาก คือหนูไม่ไลฟ์อยู่นะ ไลฟ์อยู่นะ <laughs> ใช่ใช่ คือหนูไม่ได้ผ่านนะ แต่ว่ารู้สึกว่าแบบเก่ง เฮ้ย หนูอ่ะก็ลดน้ำหนักอยู่นะทุกคน แต่ว่า คือแบบ คือตอนแรกอะหนูเครียดมาก หนูจะเล่าให้ฟังว่าแบบช่วงกุมภาช่วงอีวาเกตอะไรเงี้ย คือหนูแบบ เครียดมาก แล้วก็รู้สึกแบบไม่ชอบตัวเองเลยที่แบบว่า แบบมีแก้มอะไรเงี้ย คือแบบ เหมือนตอนแรกอะแบบไม่รู้ว่าแบบตัวเองมีแก้มอะไรเงี้ยใช่ปะคิดว่าตัวเองแบบหน้าปกติอะไรอย่างงี้ แล้วแบบว่าเหมือนก็มีคนมาพูดว่าแบบว่า แบบว่าแบบหนูมีแก้มนะอะไรอย่างงี้ แต่ว่าเขาพูดด้วยความหวังดีแหละทุกคน แต่ว่าก็แบบเหมือนเห็น feedback อะไรอย่างเงี้ยแบบอุ้ยแบบมีแก้มอะไรอย่างงี้ แต่แบบแล้วแบบเหมือนหนูอะคือเขาพูดปกติแหละแต่ว่าแบบเหมือนหนูก็เพิ่งมาสังเกตตัวเองอะไรเงี้ยแบบแบบแก้มมันแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแบบเอาจริงป้าหน้าหนูมันเหมือนเดิมเลยเว้ย คือแบบ คือมันหนูอะเพิ่งคิดได้ไม่นานมานี้ว่าหน้ามันเหมือนเดิมแต่แบบตอนนั้นอะคือหนูรู้สึกว่าแบบการมีแก้มคือปัญหาที่แบบใหญ่ที่สุดในชีวิตหนูอะหนูก็เลยแบบลดน้ำหนักแล้วก็แบบพยายามแบบไม่กินอะไรเลยแบบ คือปกติหนูเป็นคนกินเยอะมากทุกคนแบบหนูกินเยอะมากจริงๆแบบ กินเยอะมากๆแบบกินเยอะกินดึกแบบหนูชอบกินนะมากๆคือการกินคือแบบขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ การกินคือแบบความสุข เลยแบบความสุขของหนูคือแบบหนูเป็นคน appreciate กับการกินมากแบบสมมติหนูทำอะไรมาเหนื่อยๆใช่ป่ะหนูกินคำเดียวคือหนูแบบหนูมีความสุขไปทั้งวันแล้วทุกคนแบบได้กินอะไรอร่อยๆคือหนูมีความสุขมากจริงๆอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่เหมือนแบบพอแบบความสุขตรงนั้นมันหายไปอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า ช่วงนั้นหนูก็เลยแบบว่าแบบ คือมันก็มีความสุขนะแต่หมายถึงว่าแบบมันก็แบบ เหมือนสุขไม่สุดอะเพราะว่าแบบหนูก็อยากกินที่หนูอยากกินอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่ว่าแบบ หนูก็คือเลิกกินชานมไข่มุกไปเลยแบบตั้งแต่กุมภาเนี่ยหนูยังไม่ได้กินชานมเลยตั้งแต่กุมภา จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้กินชานมเลยแล้วก็ชาเขียวอะไม่ได้กินตั้งแต่กุมภาตอนนี้ยังไม่ได้กินชาเขียวเลย แล้วก็แบบขนมเค้กอะไรอย่างเงี้ยช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอันนึงที่หนูชอบกินมากแต่ว่าหนูก็ไม่ได้กินตั้งแต่กุมภาแล้วเพราะว่าแบบ ก็กลัวตัวเองอย่างงู้นอย่างงี้อย่างนั้นอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่ว่าสุดท้ายอะหนูก็มานั่งคิดว่าแบบคือแบบ คือหนูกินแล้วหนูก็แบบมีความสุขจริงๆอะไรเงี้ยถ้ามันจะเป็นความสุขที่แบบอย่างน้อยมันทำให้เราแบบมีแรงไปทำอย่างอื่นได้อะไรเงี้ย ก็กินดีกว่าอย่าไปแบบกดดันตัวเองเยอะเพราะว่าแบบ อย่างน้อยแบบคืออย่างน้อยเรากินให้เรามีความสุขแล้วเพื่อที่เราจะได้แบบไปทำอย่างอื่นเพราะว่าเราก็ทำอย่างอื่นได้ดีเหมือนกันแบบอยากให้แบบทุกคนมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าแต่เอาจริงเราก็ไม่ต้องมั่นใจไปแบบหมดทุกอย่างก็ได้อะไรเงี้ยเราสามารถแบบ ไม่มั่นใจในเรื่องขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะเยอะมาก <laughs> เราสามารถแบบไม่มั่นใจในเรื่องนี้ก็ได้แต่แบบเรายังมีอย่างอื่นให้มั่นใจเราสามารถแบบไม่มั่นใจแต่ว่าก็แบบเติบโตไปพร้อมๆกันได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างหนูเองก็แบบก็ไม่ได้รู้สึกมั่นใจขนาดนั้นแต่ว่าก็แบบ พยายามแบบ appreciate กับสิ่งที่เรา เป็นให้ได้มากที่สุด ถ้ามีความสุขกับการกินก็อย่าลดน้ำหนักทำให้ทุกข์ใจใช่อย่างหนูตอนนี้ก็คือหนูไม่ลดแล้วเพราะว่าแบบหนูคิดว่าแบบ อย่างเนี้ยหนูก็กินอยู่เนี่ยหนูกินอยู่เลย <laughs> เพราะแบบหนูคิดแบบมันก็มีคอนเสิร์ตก็ได้ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยอีกอย่างก็คือแบบเราก็เหนื่อยด้วยก็อยากให้รางวัลตัวเองใช่ ก็เลยแบบแต่ว่าถ้าสมมติว่าอยากได้ทีลดน้ำหนักจริงๆก็คือแบบต้องอดทนอ่ะแบบมันต้องอดทนมากอ่ะซึ่งหนูทำไม่ได้คือหนูทำได้นะแต่แบบ ตอนนี้มันทำแบบหนูเคยทำได้หนูเคยทำได้แต่ตอนนี้มันไม่ไหวแล้ว <laughs> ตอนนี้หนูแบบอยากกินมากอ่ะ ก็คือ ต้องกินข้าวให้เป็นเวลาแล้วก็กินให้อิ่มแบบในมื้ออย่างเงี้ยกินให้มันจบไปเลยแบบจบแล้วก็พยายามแบบไม่กินอีกพยายามไม่ซื้อขนมพยายามแบบ ไม่กินอ่ะ <laughs> อย่างหนูเงี้ยก็จะให้แม่เตือนตลอด ใช่หนูก็จะบอกแม่ว่าแบบว่าแม่หนูลดน้ำหนักอยู่นะต้องทำให้มัน healthy ต้องแบบบอกหนูอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นใช่ถ้าจะลดจริงๆคือแล้วอ่ะหนูเป็นคนขี้เขินใช่ปะ แบบว่าเป็นคนขี้เขินอ่ะกำลังเติมความมั่นใจให้ตัวเองอยู่ค่ะเพราะว่าต้องไปขึ้นคอนเสิร์ต เพราะว่าแบบเพลงที่เราจะขึ้นเราต้องใช้ความมั่นใจมากมันจะต้องแบบ ก็เลยต้องแบบเติมความมั่นใจให้ตัวเองช่วงนี้กำลัง หัดเต้นแบบมองกระจกอยู่ค่ะทุกคนเพราะว่าหนูอ่ะทุกคนรู้ปะ หนูเป็นคนเต้นแล้วไม่มองกระจกเว้ยคือหนูอ่ะไม่กล้าคือหนูเขินตัวเองหนูอายตัวเองหนูแบบมองแล้วมัน cringe หนูมองแล้วแบบ แบบมันแบบ มันแบบอะไรก็ไม่รู้อะ แบบว่าเต้นไปแล้วยิ้มมองกระจกไปใช่ปะหนูรู้สึกว่าหนูแบบ รู้สึกว่าคนที่เต้นไปแล้วมองกระจกไปได้เงี้ยคือคนที่เก่งมากคือหนูว่าเต้นไปหนูมองกระจกไม่ได้จริงหนูแบบหนูทำไม่ได้คือหนูแบบสมมติหนูเต้น เพลงอะไรดี อีวาเกหนูก็จะมองแต่เลขบล็อกหนูจะมองไปเรื่อยเพราะแบบหนูไม่กล้ามองตัวเองทุกคนเลยแบบแต่แบบช่วงนี้หนูก็พยายามที่จะมองกระจกแต่ปกติคือหนูไม่กล้ามองคือสมมติใช่ปะนี่คือเหตุการณ์ตอนหนูมองก็จะแบบอีวาเกเมอีบีคือแบบหนูแบบ cringe ตัวเองอะทุกคนหนูแบบรู้สึกแบบทำอะไรวะ ก็เลยแบบช่วงนี้พยายามมองอยู่ค่ะแต่ว่ากระจกในห้องซ้อมก็ยังไม่ค่อยกล้ามองขนาดนั้นแต่ว่ากระจกที่บ้านก็ กระจกที่บ้านปกติมองนะแต่แบบเต้นแล้วไม่กล้ามองแต่ว่าก็ช่วงนี้พยายามอยู่ค่ะ พี่สัญญาว่าจะกินน้ำโมเน่ให้เส้นเสียงแตะแตะเลยเหรอเส้นเสียงแตะ เส้นเสียงแตะเอ้ยเส้นเสียงแตะคืออย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็แตะ <laughs> อะไรวะ ฝึก eye contact ด้วยนะเพิ่มเสน่ห์ได้ค่ะถึงแม้ว่าหนูจะเป็นคนไม่กล้ามองหน้าคนอื่นเลย <laughs> คือหนูว่ากล้าแต่แบบ คือหนูไม่สามารถสบตาใครเกิน 1.5 วิได้จริง <laughs> คือหนูแบบ ขี้เขิน จะพยายามทำให้ได้นะคะ คูเลซูเมอิโตทุกคนรู้ป่ะในเพลง BNK เนี่ยถ้าไม่นับยูเมะเป็นเพลงร้องๆอย่างเงี้ยหนูชอบ Classmate ที่สุดเลย เพื่อน สนิท มันจะไม่ได้ว่าที่แบบ BNK เอามาแปลมันเป็นเพื่อนสนิทหรือว่า อะไรแต่ว่ามันชื่อเพลง Classmate มันอยู่ในปาร์ตี้กะนะคะหนูชอบมาก ชอบมากแบบชอบที่สุดเลย อยากร้องหลายรอบมาก แต่ว่าไม่มีโอกาสสักที ชอบรอยยิ้มตอนเธอส่งมา ได้แต่หวังให้ เธอเข้าใจ ว่ามีใคร ชอบเธอตลอดมา ที่ฉัน สองนิ้ว นี่
ไอเห็ด
ใครชื่ออะไรนะ โดโดกับ จินจิน
ใช่
แล้วก็
มีชื่อ ไม่ปกติมันชื่ออะไรนะลืมเฉยเลยอะ
มาร์คลี
ชิตาล
ชิตาลี
ี
เออไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย อ๋อ คือแฟนเขาอะยังค้างอยู่เลยอะ บ๊ายบาย เจอกัน วันไหนไม่รู้ เจอกันวันคอน คิดถึงน้องเป See you sweet dreams ครับ บ๊ายบาย ไปแล้วทุกคน ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย